คุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้ตอนเล่นเกมหรือไม่ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ เฮ้ยกุ๊กเมื่อกี้เป็นไรวะ เห็นหัวลมร้อนหัวร้อนปามือถือลงพื้น
อ๋อ เมื่อกี้ผมเล่น พับ จี พี่ไม่รู้กระสุนมันมาทางไหนจู่ๆก็ตาย
เออ
แล้วเสียงเพิ่งมา
อ้าว
ครับผม คือหูฟังที่ผมใช้มัน delay พี่ ใช่ครับ
อ๋อ แล้วอย่างนี้กุ๊กมีวิธีการแก้ปัญหาเรื่องดีเลย์ยังไง
ก็ผมก็เลยไปศึกษานะครับ แล้วก็ไปรวบรวมหูฟัง True Wireless ที่สามารถเล่นเกมได้แบบ delay น้อยๆเลยครับพี่
อ่ะแล้วอย่างนี้ทำไมไม่ใช้หูฟังมีสายไปเลยอะเพราะว่ายังไงมีสายก็ไม่ดีเลย์แน่นอน
หูฟังมันหูฟังมีสายมันไม่ delay จริงพี่แต่ปกโดยปกติเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมตอนนอนครับพี่ผมชอบนอนเล่นเกมอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็จะประสบปัญหาที่หูฟังพันมือพันคออะไรเงี้ยมันไม่สบายมันเล่นแบบไม่สะดวกพี่แล้วบางทีผมก็ชอบยืนเล่นด้วยแล้วเวลาใช้หูฟังมีสายยืนเล่นเกมอย่างเงี้ยครับผมบางทีเวลาคนเดินผ่านมาอย่างเช็คนะครับผมมันชอบดึงหูฟังผมออกมันชอบแกล้งผมพี่ใช่
อ่า อ่า <laughs> อ้าวบูลลี่กันอย่างนี้
ใช่ครับแล้วก็หูฟังมีสายบางรุ่นอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีไมค์ด้วยแล้วแบบเกมสมัยนี้อย่าง พับ จี Call of Duty Free Fire อย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้ไมค์ในการคุยกับเพื่อนร่วมทีมใช่ไหมพี่ใช่เวลาเล่นเล่นทีมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ เออเออจริงจริงจริง
ใช่ครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้ทำไมไม่ใช้เป็นแบบพวกหูฟังบลูทูธที่มันคล้องคอแล้วแบบ
มันก็ delay น้อยพอๆกับหูฟังที่มีระบบ gaming mode นะพี่ใช่
อ่า เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อน
ครับผม
พี่ว่าตอนนี้นะท่านผู้ชมคงกำลังงงแล้วแหละว่าแบบคำว่าดีเลย์เนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวให้น้องกุ๊กอธิบายหน่อยได้ไหม
ครับผมคำว่า delay นะครับผมก็มันก็เหมือนกับว่าสมมุตินะครับผมเวลาเรากำลังเล่นเกม พับ จี เรากดยิงปืนมาแล้วหนึ่งนัดภาพเนี่ยกระสุนเนี่ยออกไปแล้วแต่เสียงเพิ่งมา ครับผม
อ่า
ประมาณเนี้ยครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้หูฟัง True Wireless ที่มี game mode เนี่ยตอนเนี้ยมีตัวไหนน่าสนใจบ้างครับ
ตัวนี้เลยพี่ เค ซี เอส วัน ครับผม
อืม
ครับผมแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผม
แล้วก็
เค ซี แซด วัน นะครับผม
อ่า
โพะ นี่ครับตัวต่อไปครับพี่ เค ซี เอส ทู ครับผม แล้วก็สุดท้ายครับผมไม่ใช่ เค ซี ครับแต่เป็น Razer Hammerhead ครับผม
อ๋อ
ตัวนี้ครับผมทุกตัวมี Gaming Mode หมดเลยครับพี่กมล
อ๋อนี่แปลว่าทั้งสี่ตัวเนี้ยที่เราอยู่ตรงเนี้ยก็คือว่ามี gaming mode คือหมายความว่าทุกตัว จะไม่ delay แล้วจะมีความ delay น้อยมากๆอ่า
มีความ delay น้อยมากๆครับผมไม่ไม่ได้ถึงกับว่าไม่ delay เลยอะไรนะไม่ได้หมายไม่ไม่ได้ถึงกับเหมือนใช้หูฟังมีสายพี่แต่มันก็แบบคือแบบมันก็
อ๋อ
delay น้อยกว่าหูฟังที่แบบไม่มี Gaming Mode ทั่วไปครับพี่ใช่ครับผม
อ่าฮะ แล้วอย่างนี้สี่ตัวเนี้ยมันมีความ delay เท่ากันปะ
ไม่เท่ากันเลยพี่
รอ
ต่อกับ iOS ก็ delay แบบอีกแบบหนึ่ง
อ่า
ต่อกับ Android ก็ delay อีกแบบหนึ่งด้วยพี่ใช่
อ๋อแล้วอย่างนี้มีวิธีในการวัดป่ะว่าต้องวัดยังไง
เรามีวิธีการทดสอบครับผมเราจะให้ตากล้องของเราเนี่ยถ่าย ตอนนี้ผมกำลังเล่นเกมพี่
อ่า
กับหูฟังแต่ละตัว แล้วก็เอาหูฟังเนี่ยจ่อเข้าเครื่องอัดเสียง
อ่า อ่า
ครับผม แล้วก็เอาไฟล์เสียงแล้วก็ไฟล์ภาพเนี่ยเอาไปลงโปรแกรมตัดต่อวิดีโอพี่
อ่า
แล้วก็ให้ตากล้องของเราเนี่ย ใช้วิธีการนับ frame rate พี่ ใช้ใช้วิธีการนับเฟรมภาพ
อืม
ใช่ครับ
โอเค โอเค พูดตรงนี้คงงงแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปการทดสอบกันเลยดีกว่าครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายวิธีการทดสอบค่าดีเลย์ของหูฟัง True Wireless ขณะเล่นเกมนะครับ ว่าเราใช้วิธีการใดนะครับผม ซึ่งนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมน้องกรณ์นะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับน้องกรณ์ก็จะเป็นหนึ่งในทีมงาน production ของบริษัทของเรานะครับผมครับวันนี้น้องกรณ์เขาก็จะมาอธิบายวิธีการ วัดค่าดีเลย์ของหูฟัง True Wireless ขณะเล่นเกมเนี่ยว่าเขาใช้วิธีการวัดยังไงนะครับผมซึ่งเรามาดูกันเลยครับผมเชิญครับผมน้องกรณ์
ครับก็ขั้นแรกเลยนะครับก็คือเราจะให้พี่กุ๊กนั่งเล่นเกมนะแล้วก็เราก็จะตั้งกล้องถ่ายมือขณะเล่นเกมนะครับแล้วก็เราจะใช้ไมค์ในการอัดเสียงจากหูฟังนะครับแล้วเราก็นำไฟล์ภาพกับไฟล์เสียงที่ได้เนี่ยเอามา
ครับผม อ่าฮะ อืมครับผม อ่ะ
sync กันในโปรแกรมตัดต่อนั่นเองก็อย่างแรกเลย frame rate คืออะไรนะครับ frame rate ก็คือในการถ่ายวิดีโอหนึ่งวินาทีเนี่ยเราจะได้ภาพออกมากี่ภาพนั่นเองนะครับ
อ๋อครับผม
ซึ่งในที่นี้อ่าในคลิปนี้ที่เราถ่ายออกมา เราจะใช้ ยี่สิบสี่ เฟรม per second หรือก็คือ หนึ่ง วินาทีจะได้ยี่สิบสี่
ครับ
ภาพ ดังนั้นถ้าเราจะคำนวณเวลา
อืม
ตอนหนึ่งภาพเนี่ย ก็คือเอา หนึ่ง วินาทีเนี่ยไปหารด้วยจำนวนภาพก็คือ ยี่สิบสี่ มันจะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่หนึ่งหกเจ็ด วินาทีนั่นเอง ทีนี้มันไปเกี่ยวยังไงกับการทดสอบดีเลย์
อืม
นะเราลองมาดูตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นทดสอบหูฟัง เค แซด เอส หนึ่ง นะครับ เราจะดูเฟรมภาพที่ปุ่มตัวนี้มัน Active นั่นเอง อย่างตัวเนี้ยนิ้วกดลงไปแล้ว แต่ว่าเราจะยังไม่นับที่เฟรมนี้ นะ เราจะไปนับที่ นี่นะครับ ตัวนี้คือปุ่มมัน Active แล้ว ก็คือมันทำงานแล้ว
ก็คือ ตอนที่ปุ่มแตะในในเกม พับ จี เนี่ยเวลาแตะปุ่มไปปุ๊บเนี่ยปุ่มมันจะเป็นสีขาวก็เท่ากับว่าเรากดติดแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อครับผม
ดังนั้นเราจะเริ่มนับตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงเสียงออกนะฮะ เราจะเริ่มนับที่เฟรมนี้นะครับ อ่าลองนับไปดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ เดี๋ยวลองฟังใหม่เมื่อกี้นะฮะ
อ่า
อันนี้เฟรมที่หกนะ ต่อไปเฟรมที่เจ็ดลองฟังดูนะครับ
เฮ้ยเสียงซึบ
มันจะมีเสียงฟึดนิดนึงเหมือนเสียงเสียงหัวกระสุนเสียง
อืม หัวกระสุนอ๋อ
ซา ก็คือนับเวลาตั้งแต่นิ้วกดจนเสียงออกได้เท่ากับเจ็ดเฟรม ทีนี้เราจะมาหาเวลาก็คือนำเจ็ดเฟรมเนี้ยไปคูณด้วย
อืม
ศูนย์จุด ศูนย์สี่หนึ่งหกเจ็ด ถ้า เจ็ด เฟรมมันจะได้ออกมาอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเก้า วินาทีนั่นเอง หรือก็คืออันเนี้ยเป็นค่า delay ของเสียงหูฟังนั่นเอง
อ๋อครับผมสุดยอดซึ่งผลลัพธ์ค่า delay ของ เค ซี เอส หนึ่ง เนี่ยก็เท่ากับ ศูนย์จุดสองเก้า
อ่า
วินาที
อันนี้แค่ครั้งเดียวฮะ ศูนย์จุดสองเก้า แต่ว่าเราจะทำให้มันละเอียดยิ่งกว่านั้นนะ
อ๋อ โหละเอียดยิ่งกว่านี้ได้อีกด้วยเหรอครับ
ก็คือเราจะทำทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกันนะ เพราะว่าในการกดแต่ละครั้งมันจะมีความหน่วงที่เกิดขึ้นไม่เท่ากันนะ อย่างสมมติเมื่อกี้ เจ็ด เฟรมนะ แต่พอเรามาดูตัวนี้ ตัวนี้มันจะอยู่ อ่ะ เฟรมที่หนึ่งฮะ สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ ลองฟังใหม่
เฮ้ย
อันนี้เฟรมที่หกมันจะเริ่มออกมาแล้ว
ไอ้รอบเมื่อกี้ที่แล้วเนี่ยมันเฟรมที่เจ็ดนะที่ได้ยินเสียงหัวกระสุนแต่ว่าครั้งที่สองเนี่ยมันเสียงหัวกระสุนมันมาเฟรมภาพที่หก
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เท่ากับว่ามันเร็วกว่าไอ้รอบที่แล้วหนึ่งเฟรม
ใช่ครับ ดังนั้นเราต้องทำหลายครั้งเพื่อมาเฉลี่ยออกมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่าความ
อืม
delay ของมันมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นั่นเอง
อ๋อหาค่าเฉลี่ยในการนับห้าครั้งใช่ไหม
ใช่ครับหรือถ้าหรือถ้าจะทำมากกว่านั้นยิ่งดีฮะ
โห
มันจะได้ค่าที่
ก็จะยิ่งละเอียด
ใช่ครับ
อ๋อครับผม
ก็ประมาณนี้ครับวิธีการคำนวณของเราเนาะ
สุดยอด โหก็อย่างก็ต้องอธิบายแบบนี้ก่อนนะครับว่าวิธีการที่เราทดสอบวัดค่าดีเลย์หูฟังเนี่ยออกมาเป็นตัวเลขเนี่ยก็เพื่อที่จะให้คุณลูกค้าของเราเนี่ยได้เห็นภาพชัดๆว่าหูฟังแต่ละรุ่นเนี่ยเมื่อเอามาใช้เล่นเกมแล้วเนี่ยมันจะมีค่าความหน่วงอยู่ที่ประมาณกี่ววินาทีครับ
แต่ว่าก็พวกนี้มันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายอย่างเนาะ อย่าง
อืม
ทั้งเรื่องสัญญาณทั้งเรื่องอะไรแบบนี้ แต่ว่าอันนี้เราก็ลองแบบคำนวณออกมาเป็นตัวเลขให้ลูกค้าดู
อืม
คร่าวๆเพื่อประกอบการตัดสินใจละกัน
เพื่อให้ได้เห็นภาพชัดๆยิ่งขึ้นครับผมนี่เป็นวิธีการที่เราใช้ทดสอบค่าดีเลย์ของหูฟัง
ใช่ครับผม
True Wireless นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นตารางเปรียบเทียบค่าดีเลย์ของหูฟัง True Wireless แต่ละตัวที่เราได้ทดสอบกับเกม หก เกมเนี่ยว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีค่าดีเลย์อยู่ที่ประมาณไหนนะครับผมไปดูเลยครับ
โอ้โห น้องกุ๊ก อย่างนี้แปลว่า Razer Hammerhead นี่คือแบบ delay น้อยสุด ก็คือหมายความว่านี่แบบเป็นหูฟัง True Wireless ที่เล่นเกมได้เทพที่สุดเลยป่ะ
ไม่ขนาดนั้นพี่จริงๆนะส่วนตัวผมอะถ้าเกิดว่ามันเอ่อค่า delay ที่มันอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้า เนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่ามัน delay แล้วเราเริ่มรู้สึกว่ามันเสียงมัน delay แบบเราแบบไม่ต้องเพ่งจับอะไรเงี้ยเรารู้สึกนิดๆครับผมแต่ว่าโดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทั้งทั้งทั้งสี่ตัวเนี่ยสามารถที่จะเล่นเกมได้แบบจริงจังได้เลยพี่
อ๋อ อืม อ๋อ
ครับผมเขาก็มีมีค่า delay ที่แบบน้อยมาก
อ่าฮะ
ครับผม
ก็คือหมายความว่าไอ้ทั้งสี่ตัวเนี้ยถ้าเอาความรู้สึกเฉยๆเลยนะไม่ได้วัดที่ตัวเลขเล่นเล่นเกมจริงๆแล้วก็คือจะไม่ต่างกันมาก
ไม่ต่างกันมากเลยพี่ใช่ตอนเล่นจริงนี่ไม่ต่างเลย
ใช่ไหมอ๋อ อืมแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งเห็นตอนน้องกุ๊กพูดตอนตอนต้นคลิปไปก็คือแบบว่าเรื่องของไมค์อย่างนี้หูฟังทั้งสี่ตัวนี้ไมค์เป็นไงดีไหม
ใช่ ผมว่าแล้วพี่ต้องถามผมเลยไปทำคลิปทดสอบเสียงไมค์มาให้แล้วครับผมไปดูเลยครับผม นี่คือเสียงจากไมโครโฟนหูฟัง เค ซี เอส วัน ครับผม นี่คือเสียงจากไมโครโฟนหูฟัง เค ซี แซด วัน ครับ นี่คือเสียงจากไมโครโฟนหูฟัง เค ซี เอส ทู ครับผม นี่คือเสียงจากไมโครโฟนหูฟัง Razer Hammerhead ครับผม
โอ้โหจากคลิปเมื่อกี้ก็ต้องยอมให้เจ้าเสียงไมค์ของ Razer จริงๆเนาะเพราะไงเขาก็เป็นแบรนด์
ครับผม
gaming อ่ะเขาก็ดีไซน์มาแบบโอ้ไมค์เมยแบบชัดแจ๋วแหววโอ้โหเล่นเกมนี่ฟิน
เป็น
แน่นอนแต่เมื่อกี้ในคลิปที่พี่ดูก็โอเคนะ
ครับผม
เค แซด สามรุ่นก็ยังพอใช้คุยกันเกียร์ในในเกมได้อยู่แหละฮะ
จ้าใช่พี่
เออ
แต่ว่าพี่ลืมอะไรไปหรือเปล่าพี่
ลืมอะไรอ่ะ
การสวมใส่ครับผม
อ๋อก็ต้อง Razer ใช่ไหม earbud สบาย
การสวมใส่ ไม่มันต้องเค ซี พี่ เพราะว่าเคซี
อ้าวทำไมอ่ะ
เนี่ยเป็นหูฟัง in-ear มันกันเสียงดีกว่าพี่เวลาแบบว่าใส่เล่นเกมพวก พับ จี เนี่ยมันได้ยินเสียงศัตรูเยอะกว่าได้ยินเสียงศัตรูชัดกว่า
เฮ้ยจริงดิอ่ะ
ครับผมใช่แล้วก็ทั้ง เอส วัน แซด วัน แล้วก็ เอส ทู เนี่ยดีไซน์ไม่เหมือนกันด้วยพี่
เออต่างกันยังไง
ต่างกันที่แง่งของมันครับผมแง่งของมันเนี่ยมันตะมันมันจะแบบมันจะไม่เท่ากันเนี่ยอย่างอย่างอย่างของ
ไหนไหน
S เค ซี เอส วัน เนี่ยมันก็จะออกมนมน shape มนมนน่ารักน่ารักหน่อยนะครับผมการสวมใส่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกระชับ
อ๋อ อ๋อจะมนมนหมดจะไม่มีเหลี่ยมเหลี่ยมคมคม
ใช่ใช่ซึ่งมันแตกต่างกับ
อ่า
เค ซี แซด วัน นะครับผมเค
อ่า
ซี แซด วัน เนี่ยดีไซน์เขาจะเริ่มดุดันขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับผมเนี่ยดีไซน์ของมันจะมีค่อนข้างที่จะมีความเป็น
หมุน อ่า
in ear monitor มากเลยครับผมเวลาใส่เนี่ยผมว่าแซด
อ๋อ
วัน เนี่ยค่อนข้างที่จะใส่กระชับที่สุดในในในทั้งสามรุ่นแล้วนะครับผมใช่ครับผมแล้วก็ตามมาด้วย
อ่าฮะ
เค ซี เอส สอง นะครับผมที่
อืม
ดีไซน์เนี่ยของเขาก็จะคล้ายๆกับของ เอส วัน นะครับผมแต่ว่าเขาก็จะมีแบบว่าเอ่อ ลิ่มขึ้นมานิดนึงที่แบบเสริมให้เราเนี่ยใส่กระชับมากขึ้นนะครับผม
อืม
ใช่ประมาณนี้ครับผม
แต่ยังไงยังไงพี่ว่าคุณภาพเสียงของ Razer ต้องดีกว่าป่ะราคาก็นะ
ไม่พี่ เค ซี แซด วัน เสียงดีกว่าเยอะครับผม
จริงเหรอ
ใช่ครับผมด้วยไดมันใช้ driver ตัวเดียวพี่ เรียกว่า
อ่า
driver Sun Dynamic Driver ครับผมเป็น driver ที่ทาง
อ่า
เค ซี เนี่ยเขาพัฒนาขึ้นเอง
อ๋อ
ครับผมซึ่งแบบ เท่าที่ผมฟังเทียบกันนะ
อ่า
ผมว่า แซด วัน น่ะมิติกว้างสุดแล้วก็ลึกสุดแล้วเวลาแบบใช้เล่นเกมเนี่ยเสียงเสียงศัตรูเนี่ยมันมันชัดที่สุดแล้วพี่
ใช่เหรอ
ใช่ครับผมใช่แล้วก็ตามมาด้วย
อืม
เค ซี เอส สอง แล้วก็ เค ซี เอส วัน เนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นสาย Driver Hybrid นะครับผมก็คือเป็น driver สองตัวพี่
อ่า
ก็เป็น driver ที่แบบใช้ driver Dynamic หนึ่งตัว แล้วก็ Balance Armature หนึ่งตัวนะครับผมเสียง
อ่า
เอส วัน เนี่ยก็จะออกไปทางคล้ายๆกับพี่เคยฟังหูฟังมีสาย เค ซี แซด เอส ที ไหมครับผมหน้าเสียงมันจะออกแนวๆนั้นเลยแบบว่ามีเบสแล้วก็กลางถอยแล้วก็มีแบบมีเสียงแหลมละเอียดละเอียดอย่างเงี้ยครับผมครับผม
อ่าอ่าเคยเคยเคย อ่า อื ม
แล้วก็ตามมาด้วย เค ซี เอส สอง เนี่ยเสียงเขาก็จะมีความเนียนขึ้นมาหน่อยจาก เค ซี เอ่อ เค ซี เอส หนึ่ง นะครับผมใช่ก็คือแบบมีเบสที่แบบค่อนข้างที่จะฟังดูเป็นลูก
อ๋อ
แล้วก็เสียงแหลมเนี่ยจะค่อนข้างที่จะลื่นหูมากกว่า เอส หนึ่ง
อ
ครับผมื
ม
ใช่ครับแต่ว่า เค ซี เอส สอง เนี่ยเขาจะมีราคาที่สูงกว่า เอส หนึ่ง ก็คือแบบเทียบเป็นเรื่องของราคาล้วนๆเลยพี่
อืม
ครับผม
อ่ะเรื่องนี้เดี๋ยวก่อนนะเห็นพูดเรื่องราคาแล้วอย่างนี้แปลว่าทั้งสี่รุ่นเนี้ยมีราคาเท่าไหร่กันบ้างตอนนี้
ก็ เค ซี เอส หนึ่ง เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทพี่
อ๋อ จับต้องง่ายเลย
ใช่ ใช่แต่ต้องง่ายเลยอันนี้แบบว่าคนที่สำหรับคนที่แบบมีงบไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
อ่า
ครับผมแล้วก็เคสแล้วก็ตามมาด้วย เค ซี แซด หนึ่ง กับ เอส สอง
อ่า
จะมีราคาอยู่ที่พันต้นพันต้นต้นพี่ใช่
ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันใกล้ๆกันแต่ว่าจะมีตัวเดียวที่แบบราคาโดดขึ้นมามากกว่าเพื่อนเลยก็คือ Razer Hammerhead ครับผมที่แบบราคาเนี่ยประมาณ
อ๋อ เออ อ้าว
สามสี่ พันเลยพี่
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้โห
ใช่ครับผม
มิน่าล่ะมันราคามันสูงก็เลยแบบได้ความ delay ที่ต่ำที่สุดถูกไหมในทั้งสามรุ่นก็โอเคมันก็แบบผ่านเกณฑ์
ครับ
ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า ขึ้นมาพอเล่นเกมได้ใช่ไหมแต่เรื่องเสียงไมค์ไงก็ต้อง Razer Razer ชัดกว่าอยู่แล้วเสียงไมค์ถูกไหมหรือแบบเรื่องการสวมใส่ก็โอเค Razer โอ้โหใส่สบาย earbud แน่นอนอยู่แล้ว
เรื่องนี้ไม่จริงเลยพี่ เคซี
อ้าว
ทรง In-ear Monitor ของ เค ซี เนี่ยใส่กระชับดีกว่า โฟกัสเสียงฝีเท้าศัตรูได้ง่ายกว่า พี่เล่นเกมไม่เก่งไง พี่เล่นแต่
อ้าว
Mario Odyssey ไงพี่ไม่ได้เล่น
อ้าว
พับจี ครับผม ใช่ Razer เสียงมันเข้าพี่ เค ซี ดีกว่า
อ๋อโอเคโอเคงั้นเรื่องการเล่นเกมนะครับหรือว่าเรื่องการสวมใส่หูฟังหรือว่ารูปทรงอะไรอย่างเงี้ยผมก็ฝากให้ผู้ชมแบบช่วยคอมเมนต์เข้ามากันว่ามีความเห็นกันอย่างไรนะครับผมอย่างผมอย่างเงี้ยก็เอาผมก็
ครับผม
Razer earbud ใส่สบายๆน้องปุ๊กก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้มันต้องแบบ in-ear ใส่กระชับใช่ ไหมโฟกัสเสียงฝีเท้าอย่างแม่นยำอะไรอย่างนี้นะครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวผมจะฝากตารางนะครับเทียบทั้งสี่รุ่นไว้ให้ตรงนี้นะครับ
In-ear monitor
แล้วก็สำหรับใครที่สนใจหูฟัง True Wireless นะครับที่มี game mode นะครับก็ขอเชิญได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่สองห้าดีกรี ดอท คอม นะครับรีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ